สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay ครับผม วันนี้พาไปดูอีกหนึ่งลุคธรรมดาที่แสนจะพิเศษนะครับ ก็เป็นผลงานเจ้าเก่าจาก Penshoppe อีกแล้วครับ Penshoppe เนี่ยเขาร่วมงานกับ Lisa มาก็เยอะแล้วนะครับ ที่สำคัญโอ้โหคือผลตอบรับเนี่ยดีมากๆนะครับ ดีทั้งทางด้านสินค้าที่ขายออกไปดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Penshoppe เนี่ยเขาก็ดีตรงที่เขาทำงานร่วมกับน้องเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายแบบหรือว่าการถ่ายวิดีโอโปรโมทนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถ่ายออกมาสวยตลอดจริงๆนะครับ ทำให้แฟนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบิงหรือเป็นลิลลี่เนี่ยก็ออกมาชื่นชม Penshoppe กันอยู่เรื่อยๆนะครับว่า เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ขายเสื้อผ้า high-end หรือว่าขายของที่มีราคาสูงมากมาย แต่ว่าทำงานออกมากับน้องเนี่ยออกมาดีจริงๆ ถ่ายออกมาได้สวยเสมอนะครับ แล้วน้องของเราเนี่ยก็เก่งจริงๆนะครับ ไปกับลุคเสื้อผ้าได้ต่างๆ นานาหลายแบบของเขานะครับ วันนี้ที่หยิบมาให้ดูนะครับ ก็เป็นลุคที่สุดแสนจะธรรมดาเรียบง่ายนะครับ แต่ก็ดูดีเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าพอน้องลิศหยิบมาใส่แล้วเนี่ย มันทำให้ถ่ายทอดออกมาได้แบบดูสวยจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาต้องการสไตล์ที่สะดวกสบายนะครับ แล้วเขาก็พยายามคัดสรรเสื้อผ้านะครับที่ดีนะครับ แล้วก็ใส่สบายใส่ได้ทุกที่นะครับ ตามคอนเซปต์คือเขาบอกว่าเป็นเสื้อผ้าที่สามารถใส่ได้ทุกวันนะครับทำกิจกรรมต่างๆได้มากมายเลย แล้วก็สามารถ match กับกางเกงได้ง่าย ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะไป match กับเครื่องประดับต่างๆ ได้ง่ายอีกด้วยนะครับ แต่ละรูปเซตนี้ที่ปล่อยออกมาโปรโมทสินค้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โห สวยสดงดงามครับ สดใสมากๆเลย คือต้องบอกก่อนว่าทางด้าน Penshoppe เนี่ยเขาไม่ได้ขายเสื้อผ้าที่มีราคาสูงนะครับ ราคาก็จับต้องได้นะครับ แต่ว่าคือพอน้องลิศมาใส่เนี่ยโอ้ยมันเป็นการคุ้มค่าที่จ้างมานะครับ ถึงเสื้อผ้าจะไม่ได้แพงเนี่ย แต่พอน้องใส่เนี่ยมันดูแพงทันทีนะครับ แล้วพอน้องใส่แล้วดูแพงเนี่ยแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็อยากจะใส่เหมือนน้องนะครับ ก็แห่ไปซื้อกันนะครับ ก็ขายดิบขายดีเลย เรียกได้ว่าทางที่ Penshoppe เขาจ้างน้องลิศของเรามานะครับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับ และก็ได้กำไรอย่างมหาศาลเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มองการไกลจริงๆครับ เพราะคนที่หยิบเสื้อผ้ามาใส่หรือว่าตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยมีความสำคัญทางด้านธุรกิจมากๆนะครับ อย่างน้องลิศเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีแรงจูงใจสูงมากๆนะครับ ดึงดูดผู้คนแล้วก็ตกผู้คนเก่งมากๆนะครับ มันทำให้ คนมากมายเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อนะครับ บวกกับผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่สบายนะครับ Mix and Match ง่ายนะครับ พอน้องลิศเอามาใส่ก็ดูเก๋ไปอีก ดูเท่ไปอีก ดูสบายๆนะครับ น้องก็ต้องยอมรับว่าถ่ายทอดอารมณ์ออกมากับชุดเนี่ยได้เก่งจริงๆครับ มันทำให้รู้สึกว่ามันดูเบาสบายแถมดูมีราคาดูแพงอีกครับ ผู้คนก็แน่นอนครับหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อครับ ก็ Penshoppe นะครับเขาก็เติบโตรวดเร็วเลยครับ ร่วมงานกับน้องบ่อยๆ คนพูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่มีการร่วมงานกับน้องมีการปล่อยรูปสินค้าที่น้องสวมใส่ออกมาเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินโปรโมทเลยนะครับ เพราะแฟนๆเนี่ยจะแห่กันแชร์รูปของน้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน Facebook เป็น Twitter เป็น IG นะครับ ทุกที่ที่เป็นสื่อออนไลน์เนี่ยก็จะแชร์กันออกไปจำนวนมากนะครับ ผู้คนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็ได้มารู้จักกับแบรนด์นี้นะครับ ได้มาเข้าถึงพอมารู้จักกับแบรนด์เสร็จ เอ้ย ราคาไม่ได้สูงนี่นาตอนแรกคิดว่าเฮ้ยน้องใส่จะราคาสูงหรือเปล่าแต่ราคาก็ไม่ได้สูงจับต้องได้แถมดูดีไปอีก ก็ win-win ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้องหรือตัวแบรนด์เนี่ยก็ happy กันทั้งคู่ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่หยิบมาฝากกันกับคอลเลกชันนี้นะครับเขาเป็นแบรนด์ที่ผมต้องบอกเลยว่าร่วมงานกับน้องได้ดีจริงๆ ถ่ายรูปน้องออกมาสวยตลอดครับ วันนี้หยิบมาฝากกันสั้นๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ